เผ่าจิ้งจอกสองรุ่น แต่ละคนล้วนมีความยึดติดเช่นนี้ ครั้งนี้ที่เขาจิ้งโย ในใจเหมือนมีหินก้อนใหญ่กดทับ รู้สึกแย่มาก เจ้าว่าถ้าตอนนั้นที่แดนอาฆาตเราไม่ฝืนเปลี่ยนแปลงชะตา โศกนาฏกรรมเหล่านี้ก็คงไม่เกิดขึ้นใช่ไหม
หากไม่ได้ทำ บนโลกนี้ก็คงไม่มีมู่จิว การบำเพ็ญเพียร เดิมเป็นการต่อสู้กับสวรรค์ ต่อให้มีโอกาสรอดน้อย ก็ควรลองเดินเส้นทางนี้
เรื่องต้นไม้แห่งรักก็จบลงแล้ว แต่ภาพที่ศิลาไร้อาวรณ์พยากรณ์ไว้กลับไม่เกิดขึ้น ข้าแค่กังวลว่าคืนนี้อาจจะเกิดเรื่อง
ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะอยู่ที่นี่ เจ้าพูดเองไม่ใช่เหรอ ทุกคู่รักที่จริงใจต่อกันยอมใช้ชีวิตปกป้องอีกฝ่าย ย่อมไม่โกรธแค้นเพราะการเสียสละ รักไม่ใช่การทรมาน แต่เป็นการช่วยเหลือกัน ให้สมปรารถนา
พูดแบบนี้ หมายความว่ายังไง
ทำแกล้งโง่กับข้าเหรอ
เรื่องบางเรื่อง จะฉลาดเกินไปก็ไม่ได้ เกรงว่าจะกลายเป็นการหลงตัวเอง
ตอนอยู่เผ่าปีศาจ เจ้าฝึกปีศาจไม่ได้ ข้าจึงส่งเจ้าไปเป็นศิษย์กับเหล่ากุย แต่มีของอย่างหนึ่งที่ข้าสอนได้
อะไรอะ
ต่อสู้กับผู้แข็งแกร่ง หากพลังสู้ไม่ได้ ให้ใช้ความเร็วสูงสุด โจมตีเฉียบพลันที่ประตูชีวิต ขอเพียงเจ้าจับช่องโหว่เดียวของเขาได้ โจมตีทีเดียว เป็นท่าไม้ตาย เจ้าจะรอดจากความตายได้ พลิกมาเป็นผู้ชนะ
ถ้าคู่ต่อสู้ข้าคือเจิ้นอีล่ะ
ก็เหมือนกัน
แต่นี่เป็นแค่กระบวนท่า พลังปีศาจเขาสูงส่ง ต่อให้ข้าพบช่องโหว่ของเขา ก็ทำลายประตูชีวิตเขาไม่ได้
แต่เจ้าอย่าลืม เจ้ายังมีพลังของศิลา เมื่อเจ้านำพลังทั้งหมดมารวมในกระบวนท่านี้อย่าว่าแต่เจิ้นอุย ต่อให้เป็นข้า เจ้าก็มีโอกาสเจ็ดส่วนที่สังหารได้
จริงเหรอ
เพื่อให้มนุษย์ชนะปีศาจแน่นอนว่าไม่ง่ายอย่างนั้น เจ้าต้องจำความรู้สึกและกระบวนท่าเมื่อครู่ เข้าใจเคล็ดลับของมัน ขอเพียงเจ้าขยันฝึกฝนด้วยพลังของศิลา สักวันหนึ่งต่อให้สู้ราชาปีศาจเจ้าก็สู้ได้แน่
เจ้าว่าข้าทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ที่ผ่านมาตลอด เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจมากมาย ข้าเชื่อเจ้า ไม่เกี่ยวกับศิลา ไม่เกี่ยวกับกระบี่อี้อ่อง แต่เป็นเพียงตัวเจ้าที่เชื่อใจ
ฟานเย่ ขอบคุณนะ
ขอบคุณอย่างไร
ของขวัญ
ไม่พอ
เจ้าว่าวังเหลิงเฉียนเป็นที่แบบใด หากทำไม่สำเร็จ ย่อมต้องรับโทษจากอาจารย์อยู่แล้ว
เทียนหัวบอกข้าว่า เวลาเจ้าไม่มีความสุขก็จะมาที่นี่ ฉางซานจากไปแล้ว ฉีเฟิงก็จากไปแล้ว จู่ๆเจ้าก็มีสถานะอัตลักษณ์เทพปีศาจเพิ่มมาอีกหนึ่ง มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย หากเป็นข้า จิตใจก็ต้องว้าวุ่นเช่นกัน ข้ารู้ว่าเจ้าชินกับการฝืนทำตัวเข้มแข็ง แต่อยู่ต่อหน้าข้า เจ้าไม่จำเป็นต้องเก็บซ่อนตัวเอง เจ้าเคยบอกนี่ว่า เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ตอนแรกที่ก่อตั้งตำหนักขึ้นเป็นเจ้าตำหนักในแดนอนันตการ ข้าก็เคยสาบานเอาไว้ ว่าจะปกป้องทุกคนรอบตัวให้ดี จะไม่ทำให้ความเจ็บปวดของไผ่เจ๋อในตอนนั้นเกิดขึ้นอีก แต่สุดท้ายก็ยังปล่อยให้ฉางซานกับฉีเฟิงจากข้าไปอีกจนได้ และยังทำให้เจ้าบาดเจ็บอีก
ฟานเย่ กายของเจ้าเองก็มีเลือดเนื้อ เลือดไหลได้บาดเจ็บได้ แล้วก็เสียใจได้ เจ้ากับคนที่เจ้าอยากปกป้องที่จริงก็ไม่มีอะไรแตกต่าง อย่าเอาความแข็งแกร่งของเจ้า มาเป็นเหตุผลที่จะโทษตัวเอง
เจ้านี่แหละปลอบใจข้าเก่งที่สุดแล้ว ขอบใจนะอาซัว
ไม่ใช่แค่ปลอบใจ แต่เป็นการกำชับ ตอนนี้เจ้าเหลือดาวเพียงดวงเดียวแล้วเจอเรื่องอะไรก็ห้ามฝืนอีกเด็ดขาดเข้าใจไหม
เพื่อเจ้า ข้าเองก็จะตั้งใจมีชีวิตอยู่ ข้ารับปากเจ้า
ที่แท้เผ่าปีศาจก็มีหิ่งห้อยเหมือนกัน
สายลมแห่งศาสตร์ฤดู ยามราตรีมีหิ่งห้อย น่าจะเป็นหิ่งห้อยชุดสุดท้ายของปีนี้แล้ว อาซู ที่จริงข้าคิดว่าเจ้าเหมือนกับหิ่งห้อยนี้มาก แสงสว่างที่จุดประกายให้ค่ำคืน เป็นความหวังที่จะขับไล่ความมืดมิดออกไป
เจ้าหมายความว่า ข้าคือความหวังของเจ้า แสงสว่างของเจ้าเหรอ
เป็นแบบนั้นมาตลอด
ข้าได้ยินมาว่าเผ่าเทพอายุยืน ไม่แน่ว่าเจ้าอาจจะวัยเยาว์ตลอดไป ในเมื่อข้าสำคัญขนาดนี้ฉะนั้นพอข้าแก่แล้ว เจ้าก็ต้องตั้งใจอยู่เป็นเพื่อนข้า ดูแลข้า ห้ามตายก่อนเด็ดขาดนะ
ได้ ทั้งชีวิตนี้ ทุกภพทุกชาติ ข้าจะไม่จากเจ้าไปไหน
คำพูดนี้ของเจ้า ฟังดูเหมือนคำสาบานเลย
มันคือคำสาบาน
ฉะนั้นข้าขออะไรสักคำได้ไหม ขอให้ข้าเป็นดั่งดวงดาวเจ้าเป็นดั่งจันทรา โลกนี้คงอยู่ จันทราดาราคงอยู่ พวกเราก็คงอยู่
星星点亮
你眼睛，你是我向往的灯火，是笃定的归途。就让此刻永驻，紧紧相拥，人海中不破。星星点亮你眼睛，你是我生命的蓝图，乘风和朝露，就让眼泪倾注，苍穹之上相拥着不破。